ขอต้อนรับคุณฟังกลับมาพบกับอาหารสมอง 6 โมงเย็นกับ The BookTeller ครับ ช่วงเวลาที่เป็นการรวบรวมสาระความรู้ดีๆจากการพัฒนาตนเองแรงบันดาลใจต่างๆจากบทความหรือว่าหนังสือน่าอ่านมาสรุปมาเล่าให้กันฟังเป็นประจำนะครับ ในตอนนี้ครับผมอยากจะถามคุณฟังครับว่าในแต่ละวันคุณฟังมีคำถามที่ถามกับตัวเองซึ่งเป็นคำถามที่ทรงพลังที่มันสามารถทำให้เรามองตัวเองสำรวจตัวเองเป็นคำถามที่สร้างความฮึกเหิมหรือสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือไม่ครับ ส่วนตัวผมเองครับผมชอบคำถามหนึ่งที่มันทรงพลังมากๆในการสำรวจเข้าไปยังตัวตนภายในของเรา จากหนังสือ Managing oneself หรือปัญญางานจัดการตนของปีเตอร์ F. Drucker ที่เขาเน้นให้ความสำคัญกับคุณค่าของชีวิตคนเราที่เขาบอกว่าคุณค่านั้นควรจะเป็นบททดสอบที่สำคัญของมนุษย์ ปีเตอร์ ดรักเกอร์ครับมีวิธีที่จะทำให้เรานั้นสำรวจตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่ามากที่สุดผ่านแบบทดสอบกระจกหรือ Mirror Test ซึ่งเขาได้เริ่มว่าเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของแบบทดสอบกระจกนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงต้นปีศตวรรษที่ 20 เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำกรุงลอนดอนที่มีอนาคตกว้างไกลวันหนึ่งในเวลาเพียงไม่นานเขาอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมันคนต่อไปก็ได้ แต่ทั้งนี้ครับคุณฟังครับในปี 1906 แทนที่เขาจะเป็นประธานในงานเลี้ยงพระกายหารค่ำที่เลี้ยงถวายพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 เขากลับตัดสินใจลาออกอย่างกระทันหันครับ ทุกคนตกใจในการตัดสินใจของเขาครั้งนั้นครับเฮ้ยทำไมทำแบบนั้นนะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ การที่เขาตัดสินใจลาออกแบบนั้นก็เหตุเป็นเพราะว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 นั้นพระองค์ทรงขึ้นชื่อในเรื่องของความนิยมชมชอบในกามารมณ์หรือมีความหื่นกระหายอยู่ตลอดเวลาครับและพระองค์ก็แสดงความประสงค์ชัดเจนเลยว่าต้องการงานเลี้ยงแบบไหนนะ ตามบันทึกของท่านเอกอัครราชทูตท่านนี้นะครับท่านได้กล่าวไว้ว่าการที่ผมตัดสินใจแบบนี้ได้ เพราะผมปฏิเสธที่จะเห็นแมงดาในกระจกเมื่อผมโกนหนวดในตอนเช้า จากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ครับคุณฟังครับปีเตอร์ ดรักเกอร์เขาจึงได้นำมาใช้เป็นไอเดียซึ่งจะเป็นคำถามที่เป็นบททดสอบทางจริยธรรมที่ทำให้เรานั้นต้องถามตัวเองว่า เราต้องการจะเห็นตัวเราเองเป็นคนแบบไหน เมื่อเราส่องกระจกในทุกๆเช้า คำถามของบททดสอบกระจกนี้ครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะถามตัวเอง ทบทวนตัวเองถึงสิ่งที่เรายากจะตัดสินใจ หรือมันเป็นเรื่องราวที่ขัดแย้งกับคุณค่าภายในตัวเราครับ หากเราตั้งใจถามตัวเอง มันเป็นคำถามที่ทรงพลังมากๆ เพราะชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน จะไปในทิศทางใด เราครับคือผู้ออกแบบเรื่องราวและการตัดสินใจของเราเอง หวังว่าคำถามนี้นะครับ จะสามารถเป็นประโยชน์ที่คุณฟังจะนำไปถามตัวเอง เพื่อมองถึงคุณค่าที่คุณฟังต้องการจริงๆ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ พบกับเรื่องราวดีๆ อาหารสมองสบายๆ ตอน 6 โมงเย็นได้ทุกวันจันทร์พุธและเสาร์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ